ข้อ หก นะครับ เรื่อง domain range ของพวกฟังก์ชันประกอบนะ ก็คือพวก fog gof เนี่ย เอ่อ เมื่อก่อนแทบไม่ออกสอบเลย นะครับ คือนานมากแล้ว ตั้งแต่สมัยข้อสอบ entrance มั้งที่ออกมานะครับ ช่วงข้อสอบ แพท ก็โอ้โห นะ ออกมานานกว่าจะออกมาข้อหนึ่งนะ แต่ระยะหลังๆ พอเปลี่ยนเป็นหลักสูตรใหม่ พี่เห็นออกมา สองสาม ครั้งแล้ว นะครับผม มาดูพร้อมกันก่อนนะ คือลำพังหาไอตัว fog ไม่ยาก นะครับ เอาล่ะ fogx เท่ากับ f ของ gx นะ ไอสูตรนี้พี่ว่าน้องๆรู้กันอยู่แล้วนะครับ แทนค่าเข้าไป gx ก็คือ log ห้าลบ x ฐานสาม เห็นไหม พิจารณา fx ครับ fx เท่ากับ root สองลบ x แปลว่า f แมวก็ root สองลบแมว นะ อารมณ์ประมาณว่า f อะไรก็ root สองลบตัวนั้น เพราะ f ก้อนนี้ก็เป็น root สองลบก้อนนี้ ทันไหมครับ เอาแค่นี้ก่อน ได้มาแล้ว fogx คราวนี้เนี่ยเวลาหาโดเมน fog เนี่ย มันจะมีสูตรเฉพาะของมัน นะครับ นะหนูจำไว้เลย นะโดเมน fog นี่ให้ท่องว่าโดเมน fog ที่หาได้ ปกติโดเมนคือตัวหน้าแต่เวลา sec ให้ sec กับตัวหลัง ให้ sec กับโดเมน G เนี่ย เฮ้ยพี่หมายความว่าถ้าผมหาโดเมน gof ล่ะ เหมือนกัน ก็หาจากโดเมน gof ที่หาได้ ปกติโดเมนคือตัวหน้าให้ sec กับตัวหลังคือ sec กับโดเมน f จำไว้เป็นสูตรเลย อะไรคือโดเมน fog ที่หาได้ คือเมื่อกี้ หนูหา fog มาได้เท่าไหร่ หนูไปหาโดเมนตรงนั้นเลย เอ้า ก็ใช่ไง เอาตัวนี้มาหาโดเมน ก็จบเลยสิ ไม่ใช่ เอาตัวนี้มาหาโดเมนมันจะได้แค่ครึ่งแรก หนูต้องไป sec กับโดเมน G ด้วย get ไหมลูก นะนี่เป็นประเด็นเลย นะครับ ที่เด็กส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ชอบพลาดนะครับ แต่ข้อนี้ถ้าพี่จำไม่ผิดหนูโชคดี โชคดียังไงมาดูพร้อมกัน นะเรามาดูในส่วนโดเมน fog ที่หาได้ก่อน นะครับ fog ที่หนูหามาเนี่ยอยู่ในรูป root หลักการหาโดเมนนะครับ ปกติก็คือจัด y ในเทอม x แล้วดูค่า x ที่ทำให้ y เป็นจริง นะครับ พี่หนึ่งเคยสอนเด็กอินเตอร์ พี่ชอบมากเลย พี่ถามว่าโดเมนคืออะไร เขาตอบสั้นๆเลยคือ x possible นะ จริงๆต้องบอกว่า all x possible คือค่า x ทั้งหมดที่เป็นไปได้ นะครับ อย่างเงี้ย เราจัด y เทอม x เสร็จแล้ว เราก็จับให้ใน root มากกว่าเท่ากับศูนย์ ย้ายข้างไป ถ้าใครไม่ถนัด ไม่ถนัดจะแก้อสมการล็อกแบบที่ล็อกอยู่ฝั่งซ้ายหนูก็สลับข้างกันเล็กน้อยก็ได้ นะครับอสมการล็อกเนี่ยเนื่องจากมันมีล็อกฝั่งเดียวหนูก็ใช้กฎการปลดล็อกเลย กฎการปลดล็อกคือปลดล็อกโดยการเอาฐานไปดันตูดฝั่งตรงข้าม จำไว้ นะครับอันนี้เป็นสูตรล็อกสูตรแรกเลยเป็นสูตรที่สำคัญที่สุด เพราะเป็นการเชื่อมโยงระหว่างเรื่องล็อกกับเรื่องเลขยกกำลัง ปลดล็อกโดยการเอาฐานไปดันตูดฝั่งตรงข้ามเวลาดันตูดก็คือดันตูด ไม่ใช่คูณไขว้นี่ดันตูดขึ้นไป ตอนดันตูดดูด้วยว่าฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลด ถ้าฐานสามอย่างเงี้ยฟังก์ชันเพิ่มดันตูดเครื่องหมายเดิม แต่ถ้าฟังก์ชันลด นะเวลาดันตูดต้องเปลี่ยนเครื่องหมายด้วย นะครับ นะย้ายมา ก็คือ x มากกว่าเท่ากับลบสี่นั่นเอง ฐานป่ะแต่ หลังล็อก ก็ต้องมากกว่าศูนย์ หลายคนงงอันนี้เป็นนิยามล็อกนะลูก ขึ้นชื่อว่าล็อกการิทึมเนี่ยจะสมการหรืออสมการเนี่ย เวลาแก้เสร็จต้องตรวจคำตอบสองที่ทุกครั้ง อันแรกคือหลังล็อกต้องมากกว่าศูนย์อันที่สองคือฐานล็อกต้องมากกว่าศูนย์และไม่เท่ากับหนึ่ง นะเอาลบคูณตลอดเครื่องหมายอย่าลืมเปลี่ยน นะแต่กับและ คำเดียวกัน นะครับหนูก็สองสิ่งนี้มา intersect กัน มากกว่าเท่ากับลบสี่ แต่น้อยกว่าห้า พอ intersect กันก็จะเป็นปิดลบสี่ถึงเปิดห้า หลายคนพอได้ปิดลบสี่ถึงเปิดห้า ก็ตอบ choice ข้อสี่แล้ว นะจริงๆทำแค่นี้ไม่พอนะลูก นะตามหลักการของหาตามหลักการการหาโดเมนของ fog หนูต้องไป seg กับโดเมน G ต่อ แต่บังเอิญ พอไปดูตัว gx มันไม่มีอะไร gx มันเป็น log ธรรมดา นะห้าลบ x อยู่หลัง log ก็คือห้าลบ x ต้องมากกว่าศูนย์มันก็คือเงื่อนไขที่เราทำไปแล้วเมื่อกี้นี้ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ sec กับ x น้อยกว่าห้าก็คือ sec กับ เปิดลบตี้ถึงเปิดห้า มันเลยไม่มีผลอะไร นะพี่เลยบอกว่าข้อนี้ใครที่อาจจะไม่รู้จริง นะพอได้ fog มาก็หาโดเมนเลย แล้วมี choice ตอบเลยก็ถูกพอดีโชคดีไป แต่ข้อสอบที่พี่หนึ่งบอกว่าหลังๆออกมาบ่อยพอสมควรเนี่ยสองสามข้อเนี่ยพอไป intersect กับโดเมน G ปุ๊บมันมีการเปลี่ยนแปลง นะครับลองไปดูข้อสอบเก่าพอไป sec ปุ๊บมีการเปลี่ยนแปลง นะเพราะฝากไว้ก่อนจะหาโดเมนของพวก composite function ไอ้พวก fog gof เนี่ยเขียนสูตรให้เรียบร้อยก่อน นะครับไม่ใช่ได้หน้าตา fog ออกมาปุ๊บหาโดเมนปั๊บตอบเลยไม่ได้ นะครับส่วนที่มาที่ไปว่าทำไมต้อง intersect ด้วยเนี่ยยาวนะละไว้ฐานที่เข้าใจ นะครับตอนนี้เน้นทำข้อสอบให้ได้ก่อน โอเค อ่านลอกไปให้เรียบร้อยครับข้อที่หก